ว่ากันว่าใครมาขอพรที่นี่เสียงจะส่งตรงไปถึงเทวดา และสถานที่แห่งนั้นคือจุดที่แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน วัดปากโดม อาณาจักรแห่งองค์ธนมูลนาคราชริมฝั่งแม่น้ำมูล วันนี้อาจารย์แบงค์พามูมาแน่นอนครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองพิบูลบริเวณนี้ได้มีการสร้างรูปปั้นพญาธนมูลนาคราช เพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้สักการะและขอพร ดังตำนานกล่าวว่าผู้ที่ตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์พญาธนมูลนาคราช มักจะพบกับความสมหวังอย่างน่าอัศจรรย์ ใครล่ะเคยไปมาบ้างมาเล่าหน่อยนะ บางคนขอให้ธุรกิจรุ่งเรือง บางคนขอให้เดินทางปลอดภัย บางคนขอให้แคล้วคลาด และหลายคนขอพรให้ผ่านพ้นทุกข์ในครอบครัว และคนรอบตัว ก่อนกลับไปด้วยหัวใจที่เบาขึ้น ความรู้สึกที่เบาบางลง ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่รูปปั้นนาคราช แต่ยังมีวิถีปฏิบัติธรรมที่พระอริยะและผู้ศรัทธาสืบทอดต่อเนื่องมาทุกเช้านะฮะ จะมีเสียงระฆังผสมกับเสียงน้ำไหล กลายเป็นบทสวดของธรรมชาติที่ปลุกจิตปลุกใจให้กลับมาสงบอีกครั้ง หากใครที่กำลังเหนื่อยต้องการที่พึ่งทางใจเนี่ย ผมแนะนำที่นี่เลยนะฮะ ลองมาที่นี่ดูนะครับ วัดปากโดมกราบองค์ธนมูลนคราช และเอ่ยคำขอจากหัวใจ มาขอพรที่นี่ดูอาจจะเปิดประตูปาฏิหาริย์ของคุณก็ได้ อีกทั้งที่นี่ยังมีพญาครุฑขี่ราหูบอกเลยว่าใครที่มีกรรมอยากตัดกรรมมาที่นี่ก็ได้เช่นกัน ใครไปมาแล้วมาเล่าให้อาจารย์แบงค์ฟังบ้างบอกเลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งเลยนะ ผมไปมาแล้วสัมผัสแล้วเลยมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ